รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการตรวจเลือกทหารใหม่ ณ จังหวัดนครปฐม เพื่อให้กำลังใจเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการตรวจเลือก พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจแก่ผู้ปกครองและญาติพี่น้องถึงความพร้อมของกองทัพในการต้อนรับ น้องคนสุดท้องของกองทัพ วันที่ 4 เมษายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ที่ซุ้มพุทธมามกะ องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เพื่อให้กำลังใจเยาวชนที่เข้าสู่กระบวนการตรวจเลือก พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจแก่ผู้ปกครอง และญาติพี่น้องถึงความพร้อมของกองทัพในการต้อนรับ น้องคนสุดท้องของกองทัพ เพื่อพบปะให้กำลังใจเยาวชนและครอบครัวของพวกเขา พร้อมย้ำว่าทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะสมัครใจหรือจับฉลากล้วนเป็นคนสำคัญของประเทศชาติ ที่กองทัพจะดูแลอย่างดีที่สุด เสมือนคนในครอบครัวโดยมี นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยรองกอรมนจังหวัดนครปฐมนายอำเภอเมืองนครปฐมผู้นำท้องถิ่น และพ่อแม่ผู้ปกครอง ญาติพี่น้องมาร่วมให้กำลังใจในครั้งนี้
สำหรับการตรวจเลือกทหารกองเกิน รับราชการทหารกองประจำการ อำเภอเมืองนครปฐม มีความต้องการจำนวน 55 นาย แบ่งเป็นทหารบก 25 นาย ทหารเรือ 22 นาย และทหารอากาศ 8 นาย ซึ่งมีผู้สมัครใจจำนวน 28 คน หลีกเลี่ยง 3 คน และลุ้นจับใบแดง 24 คน พลเอกณัฐพลกล่าวถึงบทบาทของกองทัพไทยในยุคปัจจุบันว่า ได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลัก หน่วยทหารปลอดภัย ยกระดับการฝึกให้ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลง พร้อมทั้งสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการเปลี่ยนผ่านจากระบบเกณฑ์ไปสู่ระบบสมัครใจ ทั้งนี้กองทัพยังให้ความสำคัญกับการสร้างคนดีของชาติ ผ่านการฝึกที่ปลอดภัย การคัดเลือกครูฝึกที่มีคุณภาพ และการเปิดโอกาสให้ทหารใหม่ได้รับการศึกษาต่อเนื่อง เสริมทักษะอาชีพ และเตรียมความพร้อมสู่ตลาดแรงงานภายหลังปลดประจำการ รวมถึงการเปิดช่องทางสู่การเป็นนักเรียนทหาร นายสิบตำรวจ หรือรับราชการต่อ พลเอกณัฐพลกล่าวย้ำว่า การเป็นทหารไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป หากแต่เป็นโอกาสและจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งเกียรติศักดิ์ โดยในวันนี้ทุกคนที่เข้ามาจะได้เริ่มบทบาทหน้าที่อันทรงเกียรติ มีศักดิ์ศรีและเสียสละเพื่อส่วนรวม พร้อมฝากถึงครอบครัวว่า อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองได้ไปเยี่ยมลูกหลานในหน่วยทหาร เพื่อเห็นด้วยตนเองว่ากองทัพในวันนี้คือบ้านหลังที่สองที่ให้ทั้งความรู้ ความเป็นอยู่ที่ปลอดภัย และปลูกฝังอุดมการณ์ของทหารอาชีพ จากประสบการณ์ของอดีตทหารกองประจำการจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เช่น การเป็นเสาหลักของครอบครัว การห่างไกลยาเสพติด การเข้าสู่อาชีพที่มั่นคง หรือการช่วยเหลือประชาชนในภารกิจบรรเทาสาธารณภัย ล้วนเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า การรับราชการทหารคือเส้นทางของการสร้างคนดีและสร้างคุณค่าให้กับชีวิต ไม่ว่าใครจะสมัครใจหรือจับฉลาก เราจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด สร้างให้เขาเป็นคนดีของสังคม เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ และเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของชาติ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายอยากที่จะให้กองทัพเนี่ยพัฒนาระบบการตรวจเลือกทหารเนี่ยไปสู่ความสมัครใจ
ทศพร
นะครับ เพราะฉะนั้นทาง
เลิศศิโรรัตน์
ในระดับนโยบายก็พยายามติดตามว่าจำนวนผู้สมัครใจในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นบ้างหรือไม่นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับว่า
ธีรพลบุญศาสตร์
ปีนี้นะครับจากเดิมปีที่แล้วนะครับผู้สมัครใจประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะปีนี้น่าจะไปได้ถึง 50% นะครับจากที่นี่ที่สอบถามกับทางคณะกรรมการปีนี้ที่นี่เฉพาะที่นี่ก็ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแต่ก็ต้อง
กิติพล พันเมจาวัน
ดูตัวเลขในภาพรวมทั้งประเทศนะครับ เพราะนั้นก็ ทั้งหมด
กมลเพียชาติ
อยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพอใจครับ น้องๆชายไทยที่กำลังจะเข้าสู่ระบบการตรวจเลือกทหาร
ปฐมพัฒน์โชคอำนวย
นะว่าในปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลและหรือกองทัพโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เมธาวัฒนกุลเจริญ
ท่านมีนโยบายในการที่จะพัฒนานะครับระบบ การตรวจเลือกนะให้ทันสมัยมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เมื่อทหารเข้าไปอยู่ในกองทัพแล้วนะครับ ก็ขอให้ พัฒนาระบบการฝึกนะให้ทันสมัยนะครับ นอกจากเน้นย้ำในเรื่องการที่จะไม่กระทำรุนแรงต่อน้องๆพลทหารแล้วนะครับ จะต้องมีการเพิ่มพูนขีดความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการ
ต่อไปตำบลบ้านยางครับ
เรียนรู้นะครับ การศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าการอบรมวิชาชีพนะครับ
อนุวัฒน์เลิศปาน
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งเมื่อวานนี้เองนะครับ ทาง ฟินแลนด์นะครับ ได้มาติดต่อที่จะทำความร่วมมือในการที่จะช่วย
ธัญพงศ์บุญคง
ฝึกอบรม AI Robot นะครับ ให้กับพลทหารให้ของกองทัพไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่อง
ณรงค์ฤทธิ์สงแสง
น่ายินดี และนอกนั้นตอนช่วงที่กำลังจะปลดเนี่ยได้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานได้มาทำ MOU กับทางกระทรวงกลาโหม ในการที่จะ
อภิวัฒน์แพงเกี้ยง
ขอ รับการสนับสนุนนะครับ น้องๆพลทหารที่กำลังปลดประจำการนะครับ ไปทำงาน เพราะว่า ทาง องค์กรนั้นๆเขามีความรู้สึกว่านะครับคนที่ผ่านการเป็นทหารมาแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีวินัยนะครับ
จักรพัฒน์ ภาษาสถิติ
แล้วก็ เหมาะสมกับที่จะไปทำงานกับเขา อันนี้ก็ได้รับการติดต่อหลายหน่วยงานนะครับ ซึ่ง อยากจะเรียนว่านะครับ2 ปีแห่งการที่น้องๆเข้ามาเป็นทหารเนี่ยคือ ขอให้ รับทราบว่านะครับเป็น 2 ปีแห่งโอกาสนะครับ
จักรพันธ์ ภาษาสถิติ
เป็น 2 ปีแห่งโอกาสนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น 2 ปีแห่งการที่จะต้องเสียโอกาสเข้ามาเป็นทหารนะครับ และทำให้ เสียโอกาสของตัวเองที่ต้องเข้ามานะครับ กองทัพจะทำให้ 2 ปีนั้นนะครับ เป็น 2 ปีแห่งโอกาสให้ได้นะครับ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ